เออมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วไอติม ยอดีเรียกเอาก็ได้กินสองอัน
อยากไหมแต่มาอิ่มไหม
โอ้ยคนผู้เดียวยังกินตั้งสองอันสามอัน เอาเพชรมันสิเลี้ยงเพราะว่ามันไหวบ่นี่เท่ามัน คุณแม่มีอะไรบ้างคะคุณแม่
มีหลายอย่างค่ะ
คุณแม่เรียก อันนี้เราใส่ได้จักอันคะ
ใส่ได้เบิด
ใส่ได้หมดเลย
แม่น
ไป
ใส่ได้เบิดเลย
แม่หนูเอาใส่เบิดทุกอันเอาละจักบาทแม่
หอยละเศร้าหอยน้อยหอยน้อยอันนี้
เอาเผือกแม่
เผือกบ่มีแล้วแต่ในถังมันมีอันบักนาวมีสตรอเบอรี่มีโกโก้ วานิลาชีสแล้วก็อัน ชาไทยกะทิ
เอาเอาวานิลาก็ได้แม่
จ้ะ
จ้า
เอาใส่หยังใส่ถ้วยหรือใส่นมปัง
เอาใส่ถ้วยจ้ะ
จ้ะ
โอ้ยมีวันดีแล้วมากินโพดกินโพดกินเหลือแต่พุ่น
ใส่เครื่องหมดเลยเนาะ
จ้า
ข้าวเหนียวบ่มีมื้อนี้เพิ่นบ่ม่วนเพิ่นไปธุระหัวหน้า
อืมเอาแม่เดี๋ยวหลายอย่างมาเอาจ้ะเราไปเบิ่งซอซอกันซอซอมา
จ้ะ ใส่รวมเลยเนาะ
จ้าจ้า สอสอมาค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วมาหอดแล้ว มาหอดจอดถึงแล้วค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เฮาค่ะ อิทธิพลหลายเด้อค่ะสอสอ บ่แม่นเพิ่นเด้นี่แหม <laughs> สอสอแม่พี่น้องสังกะสี นี่คือทีมสอสอนะคะ แล้วก็ ทีมไฟประดับพี่น้องค่ะ จกตาที่หนึ่งเนี่ย ตอนนี้นะคะ เราอัปเดตสถานการณ์นะคะสสได้มาถึงงานเราเรียบร้อยแล้ว จะทำการลงพื้นที่ควบคุมพื้นที่เป็นบริเวณประมาณ สามสี่ไร่ตารางวานะคะ สสมาค่ะ ควบคุมพื้นที่ได้นี่ ผู้ใดกับฟ้าฝืนบ่ได้ได้นี่สสนี่ สังกะสี ปาด เพิ่นคือมาแอมแต่เว้นแท้ เฝ้าแอมเฝ้าแล้ว เอ้ย อันนี้ไฟอีหยังค่ะนี่ ไฟประดับงานบ่ ปาดบ่มาแต่สสเด้ค่ะมีหมดไฟประดับ สังกะสีก็มาแล้ว งานนี้ไม่ธรรมดาค่ะ แอมตั้งแต่พุ้นค่ะ ฮอดพีค่ะ บรรยากาศในงานกับพี่น้อง หาตัวพี่น้องเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปตัว ว่าหันนี่ เอฟ ซี อีหลาหน่อยมา มาหาพอกันใส่แล้วนอนหลับแล้วล่ะ ฝากเงินให้อีหลาหน่อย ให้เอาพอกันใส่ผูกคอเสี่ยวกันพี่น้องค่ะ มาเลิศมาเลิศแถวบุนี่ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าแบตสิเบิดแล้ว มันบ่มีหม้องชาร์จแบต อ้ายลาลาอยากซาดแบนน้ำลายนี่ ค่าหยัง ค่าหยัง โอ้กะสิเก็บโพดแล้วถอภาษาโทรศัพท์เคียงเดียวสี่สิบบาท ให้มันตื่นแน่เถอะพี่ ให้นอนตื่นแน่เถอะ เรียบร้อยค่ะ อืม ใจเราเด้อแม่เด้อ ไอติมค่ะ อร่อยอร่อย ยังไม่ได้กินค่ะ อร่อยแล้ว เราก็พูดอีหลีเด้อพ่อใหญ่นี่เรากินสองอัน นอนแล้ว เก็บแรงแล้ว เข้าสู่ช่วง เมาท์มอย นี่ นี่ เพิ่นก็ อ้ายเลาก็ก็ไคกว่าอ้ายฮอดดี้อยู่ บ่สนใจเป็นพระเอกหมอลำบ่พี่ นี่เด้ เลาบ่คือบ่อ้าย เลาบ่คือบ่นี่ รถครัวมาแล้วค่ะพี่น้อง โอ๊ยจักสิทางใดก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่นี่เพิ่นมีเพิ่นมีปลั๊กไฟให้เสียบบ่ค่ะ บ่มี เสียบหูดังเอา เสียบหูดัง
หันมานี่ อยู่นี่
แสดงว่านั่นคือหลังเวที
แม่น หนาหนาที่อยู่ซื่อเลยครับ หลังหลังที่ไม่ตีตะกอนไร
หันหน้ามาทางพี่บ่ค่ะ โอ้หันหน้ามาทางพี่
เดี๋ยวรถพอดีเขามีเบิดเด่น
ทั้งบักหอยโข่งทั้งบักหอยเชอรี่ล่ะค่ะตอนนี้ <laughs> โอ๊ยแม่ แม่ก็บ่ลื่นหลับปานใดดอกแม่ อ้ายเลาใจดีค่ะเลาบ่ได้ว่าบ่ได้มาไล่เดะเอามาลงไว้ซื่อซื่อว่าซั้น บรรยากาศค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังพี่ เอ้า
ปักหมุดครับเดี๋ยวผมหยิบปักว่าถือ
โอ้ จะไม่จ้องคักจ้องแน่แท้
ไม่ได้เดี๋ยวปักว่าถือมองเดี๋ยวเขาเลียนไก่อีก
บ่
ไม่ต้องต้องครับนี่ดีไว้
ส่งแมปบ่
เนี่ย
เอ้าพี่ฮอดดี้เลาก็กินเบิดสองอันล่ะ เออเพิ่นกำลังไปเอาบักหอยโข่งกับหอยเชอรี่มาบอกอยู่ บรรยากาศภายในงานกับพี่น้องค่ะนี่ละค่ะหน้างานสสก็อ้อมเรียบร้อยแล้วควบคุมพื้นที่เรียบร้อยค่ะสสมาลงพื้นที่แล้วสสนี่บังมิดเลยบ่มีการได้ยื้อเบิ่ง
รอบอกแล้วมึงมา
สวกำลังลงมาอ่ะ
สูงไว้
โอ้ยอีพ่อพ่อยอดีว่าเจ้าเฒ่าพ่อ
เป็นพ่อเข้าผมได้หรือไง
เป็นพ่อพ่อหาแต่เฒ่าดอก แล้วสิว่าเฒ่ากะเตะปากเขาได้คือเขานั่น
ที่ออกก็พ่อมาเยี่ยมนี่แหละนักร้อง
จะเป็นสี่พงไงกันหรอ
อย่าเป็นซีโร่ให้กันหรอก
ไม่แต่ว่า
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะจุ๊บจุ๊บ
อรุณมาแล้ว
เอารถทยอยเขามาแล้วเด้อเอานอนนี่อย่างพอรถเข้ามานี่เขากำลังขนของเขามานี่แหม่อยู่นี่มาแล้วได้ปุลุงอรุณน่ะปุลุงอรุณปุลุงอรุณปุลุงอรุณเริ่มเคลียร์พื้นที่ค่ะพี่น้องพ่อค้าแม่ขายเฮาต้องยับย้ายสายสวยรถออกไปค่ะ แต่ว่าหนูก็สิไปจอดสิบ่ได้ไปจอดนอนห้องพุ่นบ่พี่น้องค่ะ บรรยากาศตอนนี้อัปเดตล่าสุดวันนี้เพิ่นสิตั้งเก้าอี้บ่จ้าอ้ายจักโมงจ้ะค่ำบ่โอ้นอนได้อยู่ดอกซะเนาะโอ้ย thank you thank you โอ้ยมันมี เอฟ ซี เลยพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ จุ๊บจุ๊บมันหันมาสีลงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง มันมาถึง มันมาถึงอัน เวลามันค่ะอ่ะพี่ ถือกล้องให้ลูก thank you
พี่น้องเอ้ยมันมาบอกเพิ่นบ่ฮู้เด้อพี่น้องว่าเป็นนางเอกนี่พี่น้องมึงเนี่ยเด้อมึงเนี่ยเออเจ้ายังถ่ายนำเนาะโอ้ผมเลยงึดไหลเออมึงเนี่ยพี่น้องครับ เนี่ยมึงเนี่ยล่ะได้ครับได้ครับ โอเคครับ
ไอ้นี่ผู้อยากเรียนน้ำเจ้า
ครับผม
ดีใจโลดมีผู้หยอกนะ
โอ้ย
<laughs> เจอกันค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ